พันธกิจห้องชั้นบนที่สำหรับคนทั่วโลกจะได้พบกันในคำอธิษฐาน ห้องชั้นบนเรื่องราวของคำพยานชีวิตจริง ที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เติบโตขึ้นในทางด้านความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ ห้องชั้นบนประจำวันนี้ วันอาทิตย์ที่ 25 สิงหาคม คริสตศักราช 2024 คำพยานชีวิตโดยคุณดักวิงเกิร์ต อาริโซนา สหรัฐอเมริกา ในหัวข้อเรื่องการตอบสนองต่อความโกรธ และข้อพระคัมภีร์หนุนใจที่นำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกัน ปรากฏในพระธรรมปัญญาจารย์บทที่ 7 ข้อ 9 อย่าให้ใจของเจ้าโกรธเร็ว เพราะความโกรธมีประจำอยู่ในทรวงอกของคนเขลา คุณดักวิงเกิร์ตเป็นพยานว่า
ผมเพิ่งโทรหาฝ่ายบริการลูกค้าของร้านค้าออนไลน์เกี่ยวกับความผิดพลาดของสินค้าที่ผมได้ซื้อไป แต่ก่อนอื่นผมต้องฟังเทปบันทึกเสียงโฆษณาที่ทำให้ผมตัดสินใจเลือกซื้อสินค้าตัวนั้น จากนั้นผมก็ต้องถือสายรอเป็นเวลานาน โดยเพลงรอสายเป็นเพลงที่แย่มาก แต่ในที่สุดสายของผมก็ถูกโอนไปยังแผนกอื่น เพียงเพื่อตัดสายของผมทิ้ง ผมต้องเริ่มต้นการโทรใหม่ เมื่อผมสามารถติดต่อกับคนที่สามารถช่วยได้ ผมโกรธและต้องการเรียกร้องความเป็นธรรม แต่แล้วผมก็รู้ตัวว่าตัวเองไม่ได้ประพฤติอย่างเหมาะสมด้วยความรักแบบคริสเตียน ผมควรทำให้ตัวแทนฝ่ายบริการลูกค้าโกรธหรือไม่ ผมทำร้ายความรู้สึกของเธอหรือเปล่า ผมรีบขอโทษทันที เพื่อให้คำพูดที่เป็นมิตรเกิดขึ้นตามมา หลังจากนั้น เธอก็ไม่ได้ทำให้ผมโกรธอีกเลย กระบวนการความโกรธที่เกิดขึ้น ดังในพระธรรมเอเฟซัสบทที่ 4 ข้อที่ 26 กล่าวว่า จะโกรธก็โกรธได้ แต่อย่าทำบาป อย่าให้ถึงตะวันตกท่านยังโกรธอยู่ ถึงแม้วันนั้นจะเป็นวันที่ไม่น่ารื่นรมเท่าไหร่ แต่ผมสามารถเลือกการตอบสนอง ต่อสิ่งไม่ดีที่ได้รับด้วยคำพูด ท่าที และการกระทำที่แสดงถึงความรักแบบคริสเตียน ข้อคิดสำหรับวันนี้ คำพูด ท่าที และการกระทำของข้าพเจ้า ควรสะท้อนถึงความรักของพระเจ้าเสมอ และในช่วงเวลานี้ เป็นเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกัน เป้าหมายของคำอธิษฐาน เพื่อตัวแทนฝ่ายบริการลูกค้า ข้าแต่พระเจ้า ขอบพระคุณพระองค์ สำหรับการทรงสถิตอยู่อย่างสงบสุขในชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลาย ขอทรงช่วยข้าพระองค์ทั้งหลายที่จะสะท้อนความรักของพระองค์ในการปฏิบัติต่อผู้อื่น อธิษฐานทูลขอในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
หากท่านเห็นว่าพระพรจากพันธกิจห้องชั้นบนเป็นประโยชน์ และท่านต้องการส่งผ่านพระพรนี้ไปยังผู้อื่นในรูปแบบหนังสือ ท่านสามารถสมัครสมาชิกห้องชั้นบนได้ที่ หน่วยงานคริสเตียนศึกษาและบรรณศาสตร์ สภาคริสตจักรในประเทศไทย โทรศัพท์ 053 244 381 ต่อ 112 ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ